เรียกว่าช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บกันหน่อยนะฮะงานนี้ก็แฟนๆอดเป็นห่วงคุณแม่อ๋อมสกาวใจไม่ได้นะครับหลังจากออกมาโพสต์นะครับภาพที่ลูกชายเนี่ยน้องจอมทัพกำลังให้คุณหมอฉีดยาที่โรงพยาบาล คุณแม่อ๋อมบอกประมาณว่าไปโรงพยาบาลฉีดยาครับเป็นไวรัสลงกระเพาะคือคุณหมอบอกห้ามดื่มนมสามวันแย่เลยจอมทัพหม่ำนมเก่งมากวันหนึ่งเกือบสิบกล่อง
อืม
นะก่อนนอนก็สี่กล่องแล้วยังไงล่ะทีนี้นะสงสารเด็กไม่สบายโดนฉีดยาไปหนึ่งเข็มอดกินนมไปสามวันร้องไห้จะกินนมจนหลับเลยล่าสุดกลับบ้านแล้วหลังจากนั้นนะครับคุณอ๋อมก็มีการโพสต์คลิปน้องจอมทัพที่กำลังบอกเพื่อนๆที่ส่งไลน์มาหาเนี่ยหาบอกให้จอมทัพหายไวๆจอมทัพซึ้งใจร้องไห้เลยรักเพื่อนเท่าไหนไปฟังกันหน่อยครับ
เท่าไหนคะ รักเท่าไหนลูก เท่าอวกาศเลย งั้นจอมทัพก็ต้องหายไวๆนะ โอเคไหมคะ จะได้เล่นกับชัปเปอร์นะ โอเคไหมลูก อืมชัปเปอร์มาหาเลยไม่ได้เล่นเลย
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ